สวัสดีครับพื้นฐานไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นที่จะเรียนวันนี้นะครับคือลักษณะนามนะครับคือลักษณะนามในภาษาญี่ปุ่นนะครับมันทำให้คนต่างชาติปวดหัวมากๆโดยเฉพาะ N ห้า เนาะก็ทำให้นักเรียนที่จะสอบนะครับมันปวดหัวเสมอนะครับวันนี้ก็ยกสี่อันนะครับที่ใช้บ่อยๆนะครับไม่ได้ซัดห้องมาอธิบายนะครับอย่างน้อยก็เข้าใจสี่อันนี้โดยเฉพาะこの本ですねวิธีใช้ลักษณะนาม本นะครับเป็นสิ่งที่นักเรียนนะครับไม่ชอบครับเดี๋ยววันนี้จะอธิบายให้皆さんเข้าใจนะครับ ให้ลักษณะนามคืออะไรลักษณะนามนะครับมันใช้ตอนที่นับจำนวนของคนสิ่งของหรือสัตว์ก็ได้例えばมีแมวสองตัวสองตัวใช่ไหมครับตัวคือลักษณะนาม例えばส้มตำสามจานจานคือลักษณะนามลักษณะนามในภาษาญี่ปุ่นนะครับคือไม่นะครับใช้กับคำนามที่มีลักษณะแบนบานนะครับเช่นฮังกาจิですねผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดหน้านี้หรือว่าจานนะครับหรือเหรียญหรือกระดาษหรือสแตมป์นี้นะครับถ้าเป็นภาษาไทยนะครับอันนี้คือพื้นอันนี้คือจานอันนี้คือดวนหรือเปล่าหนึ่งดวนสองดวนใช่ไหมอันนี้คือหนึ่งใบสองใบหรือว่าหนึ่งแผ่นสองแผ่น ภาษาไทยนะครับทำไมเรียกว่าลักษณะนามคือไม่ใช่ลักษณะเนอะลักษณะไม่เกี่ยวในภาษาไทยก็เลยแปลกๆแต่ภาษาญี่ปุ่นนะครับง่ายคือถ้าลักษณะเดียวกันนะครับใช้วิธีนับเหมือนกันได้ให้ลักษณะนามไม่นะครับใช้กับอิจินิซังยนปกติครับเราก็เคยเรียนแล้วใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับอิจินิซังยนถ้าจานหนึ่งจานนะครับก็อิจิไมจานสองจานก็นี่ไมสามไมยมไมนะครับแต่ส้มตำหนึ่งจานใช้ไม่ได้นะครับถ้าใส่ส้มตำนะไม่บานแล้วจานเท่านั้นจานเท่านั้นนะครับมีลักษณะแบนบานใช่ไหมก็เลยนับด้วยไม่ได้เช่นส้มตำหนึ่งจานนี้นะครับมันใช้ไม่ได้อันนี้ใช้ลักษณะนามอื่นๆนะครับอ่าอันที่สองคือลักษณะนามได้นะครับลักษณะนามได้นี้นะครับใช้กับเครื่องจักรเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องยนต์ครับรถยนต์นะครับรถมอเตอร์ไซค์พวกนี้นะครับนับด้วยได้นะครับจักรยานก็ใช้ได้ตุ๊กตุ๊กสามล้อก็ใช้ได้อิจิไดนิไดนะครับเครื่องจักรเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องยนต์เนาะยานพาหนะต่างๆนะครับใช้ได้ครับก็อิจิไดนิไดซันไดยนไดครับ例えばคอมนะครับสามเครื่องซันไดใช่ไหมหรือว่ารถยนต์นะครับสี่คันก็ยนไดเป็นแบบนี้ครับภาษาญี่ปุ่นนะครับเบนบางก็ใช้ไม่เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้ยานพาหนะก็ใช้ได้แบบนี้ครับให้อันนี้คือง่ายๆไม่กับได้นะครับง่ายแต่ลักษณะนามต่อไปคือสัตนะครับให้สัตแปลว่าเล่มครับแค่นี้จบนะสัตแปลว่าเล่มนะครับใช้กับสมุดหรือหนังสือนะครับพจนานุกรมก็ได้สมุดโน้ตก็ได้หรือมังงะก็ได้หรือว่า雑誌นิตยสารก็ได้นะครับสิ่งที่เป็นหนังสือหรือสมุดต่างๆนะครับนับด้วยสัตได้เหมือนหนึ่งเล่มสองเล่มอันนี้เหมือนภาษาไทยนะครับแต่ระวังนะครับดู หนึ่งกับแปดแล้วก็สิบนะครับก็หนึ่งปกติสัตคืออิจิสัตใช่ไหมครับอิจิสัตแล้วก็สองเล่มคือนิสัตสามเล่มคือสามสัตแต่ว่าอิจิซัตนะคะชิซะชิซะนะสำหรับคนญี่ปุ่นออกเสียงยากมากอะอิจิซัตอิจิซัตนะครับก็เลยให้เปลี่ยนชิเป็นซึคืออิซัตอิซัตครับอิซัตนะครับอันนี้ก็เหมือนกันฮาจิซัตก็เหมือนอิจิซัตเมื่อกี้เนาะอิจิซะชิซะนะสำหรับคนญี่ปุ่นออกเสียงยากก็เลยอิจิซัตเป็นอิซัตฮาจิซัตนะครับเป็นฮัซัตครับชิเป็นซึเล็กนะครับเพื่อออกเสียงง่ายขึ้นครับระวังนะคะหนึ่งเล่มกับแปดเล่มนะครับไม่ใช่อิจิซัตฮาจิซัตนะมันพูดยากมากอ่ะอิซัตฮะซัตนะครับ แล้วก็จุดซัตก็อันนี้นะครับก็พวกเราเคยเรียนจุดปุ่นนี่จุดปุ่นอะไรนี่นะคือสิบนะครับปกติใส่ซึเล็กครับแต่ว่าที่ออกข้อสอบ N ห้า นะครับเป็นหนึ่งเล่มกับแปดเล่มเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะแปดเล่มนี้นะครับมานักเรียนมักจะลืมก็เลยต้องระวังด้วยครับ ให้และทำให้นักเรียนปวดหัวจริงๆคือลักษณะนามนี้นะครับอ่านว่าห้องครับ อะไร ห้องคือหนังสือใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นห้องนะครับแปลว่าหนังสือใช่ไหมครับแต่ว่าลักษณะนามห้องนะครับไม่ใช่ว่าหนึ่งเล่มสองเล่มก็เลยต้องระวังนะครับ例えばสองเล่มนะครับเป็นนิฮนได้ไหมไม่ได้เพราะว่าลักษณะนามห้องนะครับใช้กับสิ่งของที่มีลักษณะเรียวยาวอย่างเช่นอันนี้เนาะอันนี้เรียวยาวนะครับเป็นเส้นทรงกระบอกหรือเป็นม้วนนะครับมาสิ่งที่มีลักษณะเรียวยาวนะครับนับด้วยโฮมได้อย่างเช่น เอ็ม พี ทู หรือว่าเป็นปากกานะครับกางเกงนะครับข้อสอบ PAT นะประมาณสิบปีก่อนนะครับให้นับด้วยห้องเราก็เลยรู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆอ่ะกางเกงนับด้วยห้อง คนที่ทำข้อสอบน่าจะมองว่าเป็นเรียวยาวแต่ว่าอันนี้คือเบนบามมากกว่าไหมพวกเสื้อผ้านะครับมีลักษณะนามโดยเฉพาะอยู่นะครับก็เลยมาก็ちょっとมาสามเหลี่ยมกันนะสามเหลี่ยมไว้แต่เคยออกข้อสอบ PAT ด้วยครับเนคไทก็เนคไทก็ใช้ได้ทั้งสองคือมาเบนบางก็เป็นบางเรียวยาวก็เรียวยาวใช่ไหมครับก็ใช้ได้ทั้งสองครับอันนี้คือปากกาですねปากกาลูกลื่นกันนะอันนี้คือขอขวดน้ำใช่ไหมครับก็มีลักษณะเรียวยาวอันนี้ก็ลักษณะเรียวยาวครับไอ้สิ่งที่มีลักษณะเรียวยาวต่างๆนี้นะครับก็นับด้วยห้องครับไม่ใช่หนังสือนะคะระวังนะคะให้และดูตรงนี้ประมาณครึ่งหนึ่งนะมันเป็นข้อยกเว้นนะแย่เนาะปวดหัวจังเลยถ้าจำอันนี้ตรงนี้นะครับจะมีประโยชน์ตรงที่นับหลักร้อยกันนะหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยอ่ะจำนะครับสามกับกีนะใส่เต็มเต็มหนึ่งหกแปดสิบนะครับใส่มารุโดยเปลี่ยนเป็นชื่อเล็กก่อนคำตัวอักษรที่อยู่นั่นก่อนหน้านั้นสามนะครับสามบนですねก็ปกติสามแล้วก็ห้องใช่ไหมครับแต่ว่าสามกับกีนะให้ใส่เต็มเต็มนะครับสามบนครับใส่เต็มเต็มแล้วก็กีแท่งกีด้ามนะครับก็นั่นบงค่ะนั่นบนนั่นบงนะคะใส่เต็มเต็มสามกับกีนะใส่เต็มเต็มให้แล้วก็ หนึ่งหกแปดสิบหนึ่งหกแปดสิบใส่มารุนะครับให้เช่นこれですねจริงๆいちแล้วก็本ใช่ไหมครับแต่ว่าหนึ่งหกแปดสิบใส่มารุก็เลยใส่มารุตรงนี้ถ้าจะใส่มารุนะครับตรงนี้นะให้เปลี่ยนเป็นつเล็กนะครับอันนี้คือいち本ใช่ไหมแต่ว่าชิให้เปลี่ยนเป็นつเล็กこの丸กับつเล็กนี้นะครับเป็นคู่กันいいですかให้หกแทนนะครับอันนี้ก็จริงๆหก本ใช่ไหมหก本แต่ว่าหนึ่งหกแปดสิบนะใส่มารุก็เลยใส่มารุเลยและพอใส่มารุนะครับเปลี่ยนเป็นつเล็กนะครับเป็นลบปนให้ปกติแปดแท่นแปดด้ามนะครับอันนี้ก็ฮัตชิเนาะจริงๆชินะครับแต่ว่าแปดนะครับต้องใส่มารุด้วยถ้าจะใส่มารุก็เปลี่ยนเป็นつเล็กใช่ไหมครับฮับปงแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันมารุก็เปลี่ยนเป็นつเล็กจุปนいいですかสามกับกีใส่เต็มเต็มหนึ่งหกแปดสิบนะครับใส่มารุถ้าจำอันนี้นะครับลักษณะนามฮิกินะครับฮิกิแปลว่าจุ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 ตัวใช้กับสัตว์ตัวเล็กนะครับเช่น แมวหรือว่าหมาอะไรเนี่ยสัตว์ตัวเล็กๆนะตัวเล็กใช้ฮิกินะครับอันนี้ก็เหมือนกันถ้าสามตัวนะครับซัมบิกินะครับถ้าหนึ่งตัวก็ใส่มารุแล้วก็อิปปิกิอิปปิกิลบปิกิฮับปิกิอะไรอย่างนี้หนึ่งหกแปดสิบใส่มารุโดยเปลี่ยนเป็นつเล็กนะตัวอักษรโกนหน้านั้นนะครับให้อีกอันหนึ่ง ให้ですねให้เป็นลักษณนามที่ใช้กับอาหารและเครื่องดื่มนะครับอาจจะแปลว่าจุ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 จานとかตึดๆถ้วยก็ได้ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งถ้วยสองถ้วยอะไรเงี้ยก็ใช้ได้หรือว่าแก้วก็ได้อืมอาหารกับเครื่องดื่มนะครับลักษณนามนะใช้ให้อันนี้ก็เหมือนกันสามกับกีนะคะให้ใส่เต็มเต็มหนึ่งหกแปดสิบนะคะใส่มารุแล้วก็เปลี่ยนเป็นつเล็กครับแล้วก็หลักร้อยก็เหมือนกันสามร้อยนะครับสาม百แล้วก็หกร้อยคือ六百แปดร้อยก็八百อะไรเนี้ยเออเดี๋ยวอันนี้จะอธิบายทีหลังนะครับวันนี้ต้องจำให้ได้นะครับสามกับกีใส่เต็มเต็มหนึ่งหกแปดสิบนะครับใส่มารุโดยเปลี่ยนเป็นつเล็กถ้าจะร้องเพลงแบบครูดิวภาษาอังกฤษนะครับก็สามกับกีใส่เต็มเต็มหนึ่งหกแปดสิบใส่มารุโดยเปลี่ยนตัวอักษรนางโกหน้านั้นเปลี่ยนเป็นつเล็กอะไรอย่างเงี้ยอืมいいですかเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพื่อที่จะสอบ N ห้า นะครับจำให้ได้เรื่องนี้นะครับสามกับกีใส่เต็มเต็มหนึ่งหกแปดสิบใส่มารุนะครับโดยเปลี่ยนตัวอักษรโกนหน้านั้นนะครับเป็นつเล็กค่ะแต่ซัตนะครับคือไม่มีมารุใช่ไหมซะมารุมีไหมซะหรอไม่มีซะมารุไม่มีดังนั้นมันเป็นคนละเรื่องครับซะนะคะอิจิซัตฮัจิซัตหนึ่งกับแปดนะครับพูดยากก็เลยเปลี่ยนเป็นつเล็กเฉยๆนะครับให้วันนี้นะครับได้เรียนลักษณะนามพื้นฐานนะครับคือไม่กับได้ไม่กับได้นะครับไม่มีข้อยกเว้นไม่ได้นะคะง่ายไม่ได้ง่ายเลยไม่ได้ง่าย <laughs> และก็ซัตกับฮอนนะครับมีข้อยกเว้นแต่ซัตอิจิซัตฮัจิซัตและก็ฮอนนะครับ สามกับกี่ใส่เต็นเต็นหนึ่งหกแปดใส่มารุโดยเปลี่ยนตัวอักษรก่อนหน้านั้นเป็นสเรกอันนี้นะครับฮิกิตัวให้ก็เหมือนกันหลักร้อยก็เหมือนกันครับให้วันนี้สอนเรื่องสำคัญมากๆนะครับเพื่อที่จะสอบ N ห้า จำให้ได้ครับ Happy Halloween ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย